เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมทรัพย์สินทางปัญญามีประกาศเรื่องการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ส้มโอปราจีน โดยสำหรับส้มโอจังหวัดปราจีนบุรี เป็นหนึ่งในแหล่งเพาะปลูกส้มโอที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย และมีชื่อเสียงมานานกว่า สี่สิบ ปี โดยในงานวันเกษตรปราจีนบุรีที่มีการจัดขึ้นทุกปี ก็ได้มีการนำส้มโอปราจีนบุรีไปแสดงและจำหน่าย ทำให้เห็นว่าส้มโอปราจีนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมาเป็นเวลานาน ประกอบกับส้มโอปราจีนมีผลผลิตส่วนใหญ่ร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะส่งออกไปยังต่างประเทศอย่างเช่นจีน ไต้หวัน และเวียดนาม ซึ่งในแต่ละปีไม่เพียงพอต่อการส่งออก โดยคิดเป็นยอดการส่งออกเป็นเงินมากกว่าร้อยล้านบาทต่อปี โดยผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปพบผู้ที่ยื่นขอเอกสารสิทธิ์ จี ไอ ของจังหวัดปราจีนบุรี คุณนิดไพเราะ ซึ่งเป็นชาวบ้านในตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี โดยให้ข้อมูลว่าตนได้ออกจากงานประจำเมื่อปี หกหนึ่ง เห็นตั้งแต่สมัยพ่อแม่ที่ทำสวนส้มโอ จะมีคนมารับและส่งส้มโอไปขายยังจังหวัดอื่น ทำให้คิดว่าส้มโอเราปลูกเอง แต่เหตุใดจึงไม่ใช้ชื่อส้มโอของจังหวัดปราจีนบุรี จึงได้ไปศึกษาเรื่องของ จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ โดยตนจึงยื่นเอกสารขอเอกสารสิทธิ์ จี ไอ หรือทรัพย์สินทางปัญญาไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และมาประสบความสำเร็จได้รับใบประกาศเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งใช้ระยะเวลานานมากแต่ก็นำมาซึ่งความภาคภูมิใจในกลุ่มของชาวสวนส้มโอปราจีนบุรี หากว่าใครนำไปขายก็จะต้องใช้ชื่อว่าส้มโอปราจีน อย่างไรก็ตามส้มโอปราจีนที่ขอ จี ไอ ไปไว้ทั้งหมด สี่ สายพันธุ์ โดยมีส้มโอพันธุ์ทองดี โดยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีจะปลูกพันธุ์นี้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยทำการส่งออกไปยังประเทศจีนเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากว่าเนื้อของส้มโอเป็นสีชมพู เป็นสีมงคล ส่วนสายพันธุ์ที่สองจะเป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ปลูกในพื้นที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าส้มโอสายพันธุ์นี้จะมีการดูแลรักษาค่อนข้างยาก จึงมีคนปลูกน้อย และอีกหนึ่งสายพันธุ์คือส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ จะมีอัตลักษณ์ของส้มโอพันธุ์นี้คือขาวใหญ่ โดยมีขนาดใหญ่สุดชั่งได้ถึง หกจุดห้า กิโลกรัมต่อลูก เป็นส้มโออีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ส่งออกสู่ตลาดเป็นที่ชื่นชอบ และยอดการสั่งซื้อดี และส้มโออีกหนึ่งสายพันธุ์คือส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวา มีชาวสวนส้มโอปราจีนในพื้นที่ปลูกน้อย เนื่องจากว่ายังไม่ได้รับความนิยมเท่ากับส้มโออีกสามสายพันธุ์แรกดังกล่าว
ออกจากงานมาเมื่อปีหกหนึ่ง ก็เห็นแล้วล่ะสมัยพ่อสมัยแม่ก็ส่งไปที่นครปฐมซึ่งซึ่งดูแล้วเนี่ยมันก็เอ๊ะทำเราจะทำยังไงให้มันเป็นของเรา เพราะว่าส้มโอส่วนใหญ่ที่ไปซื้อเนี่ยมันเป็นของเราทั้งนั้นแต่ว่ามันไปใช้ชื่อของคนอื่นถูกไหมพี่ก็เลยคิดว่าก็ไปศึกษาว่าจะทำยังไงก็เลยไปรู้จัก จี ไอ ซึ่งมันเป็น สิ่ง จุดบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หมายความว่าสิ่งนั้นที่ปลูกตรงไหนจะได้รสชาติเป็นของจุดๆนั้นหมายถึงว่ารสชาติ จะต่างกันโดยสิ้นเชิงทองดีเหมือนกันแต่ปลูกนครปฐมก็รสชาติแบบหนึ่งทองดีเหมือนกันปลูกที่ชัยนาทก็รสดีแบบรสชาติอีกแบบหนึ่งปราจีนเหมือนกันปลูกที่ปราจีนก็รสชาติอีกแบบหนึ่งแต่ของเราได้สโลแกนที่พี่ไปขอคืออัดแล้วทานได้ไม่ต้องรอลืมต้นอันนี้คือจุดหลักเลยที่ได้แล้วก็ต้องส่งไปให้เขาชิมว่ามันเป็นแบบนั้นจริงไหมซึ่งการที่พี่ขอเนี่ยตั้งแต่ปีหกหนึ่งโดยพี่เป็นคนขอด้วยตัวเองสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาประสบความสำเร็จเมื่อกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งใช้ระยะเวลานานมากแต่ก็ ก็นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของกลุ่มแหละว่าต่อไปเนี่ยเราส่งที่ไหนก็เป็นชื่อนี้ประมาณนั้น ส้มโอปราจีนนะคะที่ขอ จี ไอ ไว้เนี่ยมีทั้งหมดสี่สายพันธุ์หนึ่งคือทองดีกลุ่มของเราคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปลูกทองดีเพราะว่าเป็นตลาดส่งออกเมืองจีนที่เขาชอบมากเพราะว่าทองดีเนี่ยข้างในเขาเป็นสีชมพูเป็นมงคลนะคะส่วนอันที่สองจะเป็นขาวน้ำผึ้งซึ่ง ก็จะเป็นแค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป มันทำยากอันนี้คือบอกบอกตรงๆคือมันทำยากคือคุณภาพไม่ค่อยจะได้นะคะแล้วก็นี่คืออยู่ในมือคือขาวใหญ่ขาวใหญ่เขาจะมีอัตลักษณ์ของเขาคือขาวด้วยใหญ่ด้วยนะคะ ใหญ่สุดคือหกกิโลครึ่งอันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่ถึงหกกิโลค่ะก็ยังพอได้อยู่อันนี้ก็เหมือนกันเป็นตลาดที่ส่งออกได้ดีด้วยแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาคือเวลา เขาเต็มต้นกิ่งมันจะหัก ดูแลยากมากนะคะแต่ว่า
อืม
สำหรับคนที่ชอบกินเนี่ยคือคนแก่กับคนที่ต้องการลดน้ำหนักและอีกหนึ่งสายพันธุ์คือขาวแตงกวาซึ่งนั้นก็มีน้อยนะคะมันก็ยังยัง ยังไม่ได้ความนิยมเท่ากับสามสายพันธุ์แรกนะคะอันนี้คือขาวใหญ่ ขาวด้วยใหญ่ด้วย